ซื้อแฟรนไชส์ HOP Chafe แถมฟรีเครื่องซีลฝาแก้ว หม้อต้มชา หม้อต้มน้ำร้อน เตาไฟฟ้า สแตนดี้ พี่หมี หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ HOP Chafe แฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่ชูจุดเด่นสินค้าราคาเพียง ยี่สิบ บาท กับวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดี มีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกจำนวนมาก เป็นแฟรนไชส์ที่มีการขยายสาขาได้อย่างต่อเนื่อง มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกตามต้องการ โดยทุกเซตลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย และที่พิเศษยิ่งกว่า เพราะตอนนี้ HOP Chafe ได้จัดโปรโมชั่นซื้อแฟรนไชส์วันนี้ รับฟรี เครื่องซีลฝาแก้ว หม้อต้มชา หม้อต้มน้ำร้อน เตาไฟฟ้า สแตนดี้พี่หมี อุปกรณ์ สามสิบเอ็ด รายการ วัตถุดิบ สามสิบหก รายการ แถมยังเป็นแฟรนไชส์ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ยิ่งถ้ามีทำเลที่ดี ก็ยิ่งมีโอกาสขายดี ลงทุนน้อยคืนทุนไว ผู้ที่สนใจสามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก สี่ หนึ่ง หก หก สอง หรือ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่
ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ